หมูกระทะปาปุเยอะๆจ้า อืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะพาทุกคนมากินหมูกระทะปาปุค่ะทุกคนค่ะช่วงนี้อากาศหนาวเนอะอยากกินอะไรร้อนๆค่ะก็เลยจัดหมูกระทะกินที่บ้านแบบแซ่บๆยั่วๆให้ทุกคนดูเลยค่ะนี่เลยค่ะจัดมาแบบจุกๆเลยนะคะอันนี้สาบานนะคะว่ากินคนเดียวคือจุกมากค่ะสำหรับวัตถุดิบต่างๆนะคะก็จะมีในส่วนของไส้ตันอ่อนหมูนะคะหมูหมักค่ะหมึกกรอบค่ะตับสดค่ะแล้วก็หมูสามชั้นสไลด์ค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของผักสดต่างๆแล้วก็เส้นแก้วด้วยนะคะและสำหรับน้ำจิ้มหมูกระทะที่ไอเอามากินในวันนี้ก็คือนี่เลยจ้าเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะยี่ห้อโชคดีค่ะทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าไอมีติดบ้านไว้ตลอดค่ะเวลาไอกินหมูกระทะก็หยิบขึ้นมากินค่ะหรือว่าจะเอาไปทำเป็นน้ำจิ้มซุกี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่อยากลองกินเหมือนไอนะคะเดี๋ยวไอจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะโอเคค่ะตอนนี้หม้อก็เริ่มร้อนแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า หมึกกรอบลงไปเลยค่ะ ชอบกินมากค่ะทุกคนค่ะสำหรับหมึกกรอบ ไม่ว่าจะเอามายำหรือมาลวกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ยก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ไส้อ่อนเยอะๆค่ะลงไปเลยจ้า เติมผักลงไปเลยค่ะ หมูกระทะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผักบุ้งนะคะ
หักลงไปเลยจ้า
กะหล่ำปี สำหรับใครที่ชอบกินผักกาดขาวก็สามารถใส่ผักกาดขาวได้นะคะ ตามด้วยแครอทค่ะ เส้นแก้วค่ะ เส้นแก้วเขาก็จะแบบกรึบกรึบเนาะทุกคน ขออนุญาตกลับนะคะ ยังไม่มาเลยกลับแล้วใช่ไหม อันนี้เห็นไหมทุกคนเริ่มสุกแล้วหอมมาก ระหว่างรอหมูสุกนะคะเราก็จะมาเทน้ำจิ้มกันค่ะนี่เลย น้ำจิ้มยี่ห้อโชคดีนะคะ เทลงไปเลยจ้า อุ้ยร้อน อุ้ยน้ำจิ้มเข้มข้นมากทุกคนค่ะ นี่ หมูกระทะปาปุเยอะๆจ้า อืม อร่อยมากทุกคนค่ะ อุ้ยหมึกกรอบเริ่มสุกแล้วทุกคนจิ้มกับน้ำจิ้ม อืม บอกได้เลยว่าสำหรับหมูกระทะกินตอนไหนก็ไม่เบื่อไม่ได้แพ้เมนูส้มตำเลยค่ะยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้กินหมูกระทะคือฟินมาก ไส้ตันทุกคนไส้ตัน อืม แบบยั่ว มันก็จะแบบร้อนๆนิดนึงเนาะ จิ้มค่ะ สำหรับไส้ตันมันก็จะกรึบๆนะทุกคน อืม หมึกกรอบค่ะ จิ้มลงไปเลยค่ะ ซดน้ำซุป อร่อยมาก มีแห้ง มีแห้งทอง เนี่ย มาค่ะทุกคนค่ะมากินด้วยกัน อย่าลืมนะคะ น้ำจิ้มหมูกระทะยี่ห้อโชคดี กินแล้วโชคดีค่ะ เหมือนชื่อยี่ห้อ อร่อย คือเขาจะไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เผ็ด ไม่เค็มโดด คือมันกลมกล่อม บอกได้เลยว่าอร่อยมาก ต้องลองนะคะ ยิ่งใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว สำหรับใครกำลังมองหาน้ำจิ้มหมูกระทะ หรือน้ำจิ้มซุกี้ หรือน้ำจิ้มปิ้งย่างที่แบบอร่อยอร่อยถูกใจ ไอ้ขอให้ทุกคนเปิดใจลองเลยนะคะ น้ำจิ้มโชคดีค่ะ กินคนเดียวก็อร่อยทุกคน กินหลายคนเดี๋ยวโดนแย่ง ทุกคนเคยเป็นไหมเวลากินหมูกระทะต้องทำอย่างนี้ไว้ มันสุกไม่ทัน ต้องจิ้มไว้ ในส่วนของเส้นแก้วค่ะทุกคนขา มันกรึบๆดีเนาะ เป็นผัก แต่หลายๆคนจะว่า อ้าวใส่ผักทำไมใส่แล้วไม่กิน เอาไว้ก่อนร้อน ตับยั่วๆจ้า นี่ กินสดได้ไหมทุกคน ลงไปเลยค่ะ กินไม่ได้ ตับหมูสดเดี๋ยวเป็นหูดับนะคะ วางไปเลยจ้า ย่างให้สุกนะคะ ไม่แนะนำให้กินสดค่ะ ตับเขาสุกเร็วนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าย่างนานค่ะ ย่างนานเดี๋ยวไหม้ได้ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มลงไปเลยจ้า น่องกรอบๆหมูสามชั้นอร่อย หมูสามชั้นสไลด์ อร่อยมาก ตับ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  ตับสุกแล้ว จิ้ม อืม อร่อยยกนิ้วเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ยกินคนเดียวแบบอิ่มมากสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอสำหรับคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะน้ำจิ้มซุกี้นะคะหรือน้ำจิ้มหมูกระทะยี่ห้อโชคดีค่ะอร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย